วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องถ้า Facebook ถูกปิด คนที่หาเงินจาก Facebook เนี่ย จะทำอย่างไร นะฮะวันนี้ผมจะมามีแนวทางให้ครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมนะครับ ก็รีบกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับเรื่องเกี่ยวกับที่ Facebook จะโดนปิดนะครับ เนื่องจาก ทางกระทรวงดิจิทัล นะฮะเขาเห็นว่ามีการปล่อยให้มิจฉาชีพโฆษณาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนำ นักธุรกิจคนดัง หรืออินฟลูเอนเซอร์คนดังนะครับ ไปใช้รูปเขาอะแล้วก็ไปโฆษณา แล้วคนก็ เชื่อคนก็เข้าใจผิดนะฮะแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหาย ไปเป็นหลักแสนล้านบาทเลยนะฮะ ซึ่งที่จริงตัวผมเองเนี่ยนะฮะหน้าผมเองเนี่ยก็เจอเอาไปยิงโฆษณาเหมือนกันนะแล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนที่ก็โดนเหมือนกันนะครับที่ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับการหาเงินพวกเนี้ยก็โดนกันไปทั่วหน้านะฮะว่าง่ายๆทุกคนก็ ค่อนข้างอาจจะมีความตื่นตระหนกหน่อยนะครับว่าเอ้ยแล้วถ้าเกิดถูกปิดจริงจะเป็นยังไงนะครับบางท่านก็บอกว่าเอ้ย มันไม่โดนปิดง่ายๆหรอกมันส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจนะฮะแต่ที่จริงแล้วคนที่หาเงินนะหรือจะเรียกง่ายๆว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ได้นะ หรือคนทำคอนเทนต์นะฮะบน Facebook ก็คือหาเงินจาก Facebook เนี่ย ผมอยากบอกงี้ฮะว่า เราก็ต้องเตรียมการของเรานะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะไม่ใช่บอกว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้แล้วถ้าเกิดอยู่ดีมันเป็นไปได้ขึ้นมานะครับแล้วมันถูกปิดไปจะทำยังไงที่จริงสิ่งที่ผมกำลังจะบอกวิธีแก้ปัญหาเนี่ยนะฮะมันก็ใช้ได้เผื่อทุกแพลตฟอร์มเลยนะบางแพลตฟอร์มอาจจะไม่โดนรัฐบาลไทยปิดนะแต่อาจจะ เขาปิดไปด้วยตัวเองถูกไหมปิดไปเนื่องจาก ขาดทุนบ้างอะไรบ้างนะมันก็เหมือนเมื่อก่อนที่มีอะไร Google Google Plus อ่า Google Plus เนี่ยบางท่านฟังนี้อาจจะยังไม่เคยใช้เลยด้วยซ้ำนะครับที่จริงเขาก็มาหลังจาก Facebook นะครับนิดนึงช่วง Facebook ดังๆปุ๊บทาง Google เขาก็เปิดสังคมออนไลน์ขึ้นมาที่ชื่อ Google Plus น่าจะเปิดได้สัก สาม สี่ ห้า ปีมั้งนะฮะถ้าจำไม่ผิดแต่ก็ปิดตัวลงไปแล้วนะครับปิดไปหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับ มันก็มีโอกาสปิดได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือนะครับผมจะ จำแนกไว้นะฮะก็คือหนึ่งก็คือเรา ต้องไปทำทุกแพลตฟอร์มครับ ทุกแพลตฟอร์มเลย นะครับมีที่ไหนบ้างอ่ะเราก็เน้นไปที่ใหญ่ๆก่อนก็ได้นะครับปกติที่ไทยเราใช้ก็มี Facebook ใช่ไหม นะครับมี ไอ จี อ่ะหรือ Instagram นะครับ มีอะไรอีกฮะก็มี Twitter นะครับ มี TikTok มี YouTube นะครับ มีอะไรฮะ มี ไลน์ อย่างเงี้ย รวมทั้งถ้าเกิดแบบว่าเน้นไปที่ขายของเลยก็จะมีอะไรฮะ ก็มี Lazada Shopee นะฮะ หลักๆ ถูกไหม พวกนี้ฮะ คุณก็ list รายชื่อมา ซึ่งที่จริงมันก็ประมาณอย่างเงี้ยนะ มันมันก็จะมีแอปใหม่ๆโผล่มาอีก เช่น Threads ของของ Facebook ที่ทำทำพูดง่ายๆทำเลียนแบบทำเลียนแบบ Twitter นะครับ อ้ออ้อลืมไป Twitter เปลี่ยนชื่อเป็น X เรียบร้อยแล้วนะครับ อีลอนอีลอนอีลอนมัสก์เขาเปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น X เรียบร้อย พวกนี้ฮะคุณก็ไปทำทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นน่ะ คุณก็เน้นที่คุณน่าจะถนัดไปก่อนนะครับ เช่นคุณเน้นไปที่ทำคอนเทนต์ คุณก็อาจจะลองไปทำ TikTok เพิ่มทำ YouTube เพิ่มนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเน้นไปที่การขายของ คุณก็อย่าลืมไปขายที่ Lazada ไปขายที่ Shopee ด้วย หรือแม้กระทั่งไปขายที่ TikTok ด้วยนั้น TikTok มันได้ได้ได้สองอย่างก็คือทำคอนเทนต์ก็ได้ ขายของก็ได้นะฮะเพราะมันมี TikTok Shop ทีนี้ฮะผมเองละกัน ผมเองก็ไม่ได้บอกว่าทำแบบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดทุกๆที่นะ แต่ผมทำเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบอกงี้เลย ผมทำเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วผมทำมานานแล้วด้วยนะครับ เพราะเพราะอะไรฮะ การที่เราไปทำหลายๆที่เนี่ยหนึ่งก็คือมันจะได้กลุ่มลูกค้าที่มันต่างไปนะ เพราะแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยคนซื้อนะฮะเขาจะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันนะครับ คนอย่างเช่นถ้าเกิดไปขายของเนี่ยนะฮะ เมื่อก่อนก็เช่นแค่ Lazada Shopee สองเจ้านี่นะ บางคนบอกว่าโอ้ชอบ Lazada มาก แล้วบางคนก็บอกคนก็บอก Lazada ไม่โอเค อย่างนั้นอย่างนี้มีเหตุผลของเขาซื้อแต่ Shopee อะไรเงี้ยเห็นไหมอันนี้แค่แค่แพลตฟอร์มขายของออนไลน์นะก็ยังต่างกันนะครับรวมทั้งหลังๆมา TikTok ออกมาใหม่นะครับ ก็คือมามาแข่งกับตลาดขายของออนไลน์ของ Lazada Shopee เนี่ยนะครับ ก็กลายเป็นว่าคนชอบซื้อที่ TikTok ก็เพิ่มมากขึ้นนะกลายเป็นว่า Lazada Shopee ไม่ชอบซื้อชอบซื้อ TikTok มากกว่า ชอบดูพ่อค้าแม่ค้ามาไลฟ์สดขายของบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเห็นไหมฮะมันก็มันได้หมดเพราะฉะนั้นคุณไปทยอยทำแต่เน้นที่ตัวเองถนัดก่อนนะครับ เพื่อป้องกันแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งปิดตัวลงไปนะครับอ่าโอเค ทีนี้ฮะอาจจะมีคำถามละก็ถ้า Facebook นะฮะสมมติว่าเอา Facebook ที่เดียวเลยเนี่ยซึ่งคนไทยใช้อันดับต้นๆพูดนี้ดีกว่านะพูดเผื่อไว้บางบางครั้งเขาก็เป็นอันดับที่หนึ่งบางครั้งก็เป็นอันดับที่สองนะสลับไปสลับมาบ้างนะฮะสลับไปสลับมากับพวก YouTube อะไรพวกเนี้ยนะทีเนี้ยคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็ถ้าไปแล้วอ่ะนะฮะแล้วมัน มันจะยังไงแล้วจะจะจะทันหรือเปล่าสมมติว่าอยู่ดีก็ไปเลยทำไงข้อสองเนี่ยผมจะสรุปงี้ฮะสมมุติว่า นะฮะให้คุณเปรียบเทียบกับห้างแบบออฟไลน์นะครับเซ็นทรัลเดอะมอลล์อะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นอันนี้ผมผมเทียบแบบห้างแบบอันนี้เป็นห้างเลยนะ เส้นอันนี้ห้างห้างห้างหนึ่งอันนี้อีกห้างหนึ่งนะเป็น A B A B C อะไรก็แล้วแต่ละ นะครับเขียนไม่เรียงนะไม่เป็นไร สมมุติว่าก็มีแต่สามห้างเนี่ยคนก็กระจายกระจายใช่ไหม ก็กระจายกระจายไปแต่ละห้างถูกไหมฮะ พอสมมติว่าห้าง ห้าง A ไอ้ห้าง C เนี่ยที่ใหญ่ที่สุดสมมุติปิดไป คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะคนคนไม่ไปห้างแล้วเหรอ เห็นไหมพอผมวาดรูปอย่างเงี้ยคุณจะเข้าใจเลยนะแน่นอนฮะคนที่เคยไปห้าง C ห้าง C ปิดเขาก็ มาทยอยมาแบ่งมาที่ห้าง A และห้าง B โดยอัตโนมัติ เพราะคนเรามัน มีวิถีชีวิตเดิมๆอยู่เดินห้างไม่มีห้างก็ไปเดินสองห้างนี้แทน หรือบางทีผ่านไปไม่นานนะครับห้างใหม่ก็มาเปิดอีก นะครับ อะไรอย่างเงี้ย คนมันก็ไปอย่างนี้นะครับดังนั้นเหมือนกันครับพวกกลุ่มกลุ่มของแพลตฟอร์มเนี่ยถ้า Facebook เกิดสมมติว่าปิดไปจริงๆนะหรือหรือหรือแพลตฟอร์มอื่นนะครับคนก็จะทยอยนะครับไปเรื่อยๆนะไปแต่ละที่ นะครับซึ่ง ก็แล้วแต่ว่าเขาชอบไหนชอบที่ไหนสมมติว่าคนเล่น Facebook บอกว่าอู้ไม่ชอบ TikTok คุณไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยเพราะคนของ Facebook ปกติเป็นเป็นลักษณะสังคมออนไลน์ถูกไหม แต่ว่า TikTok มันจะเป็นเหมือนแบบเหมือนดูทีวีอะนะเหมือนดูทีวีสั้นๆคลิปสั้นๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไปคนละแนวนะครับมันเป็นเอ่อ Facebook มันจะเหมือนสังคมที่มันสื่อสารกันคุยกันคอมเมนต์กันไปคอมเมนต์กันมาใช่ไหมแต่ว่า TikTok มันอาจจะยังมันมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเขาบอกเขาไม่ชอบ TikTok เขาก็อาจจะไป Twitter เนี่ยหรือว่า X แทนก็ได้มันก็เกือบจะเหมือนกัน นะครับประมาณอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะทีนี้คุณจะรู้ได้ยังไงว่าลูกค้าของคุณไปที่ไหนผมก็เลยบอกไว้แล้วว่าคุณก็ลองไปทุกๆที่ดูนะครับเสร็จปุ๊บแล้วถ้าที่ไหนเนี่ย ยอดคุณมันเริ่มมาก็แสดงว่าที่นั่นน่ะลูกค้าของคุณมันเยอะเป็นพิเศษคุณก็ค่อยไปทำตรงนั้นเยอะหน่อยเน้นเยอะหน่อยแค่นั้นเอง เห็นไหมฮะถามว่ากระทบเศรษฐกิจไหมมันก็กระทบแหละแต่ผมว่า ถ้ามันกระทบหนักๆเนี่ยนะฮะแบบแบบหนักๆเลยก็อาจจะประมาณสามเดือนนะกว่าคนจะงงๆว่าเอ้ย Facebook ถูกปิดแล้วแล้วฉันจะไปไหนต่อเนี่ยก็ต้องไปศึกษาแพลตฟอร์มใหม่เพื่อที่จะไปเล่นถูกไหม จะถามว่าคนคนไม่เล่นเลยไหมเออมันก็อาจจะมีคนเบื่อไม่เล่นเลยและสุดท้ายก็ไปซื้อของออฟไลน์ก็มี นะฮะแต่เศรษฐกิจมันก็ยังยังจะหมุนอยู่ในระดับเดิมอ่ะพอเข้าใจไหมฮะเงินมันก็จะหมุนอยู่ในในในระดับเดิมตามสภาพเศรษฐกิจตอนนั้นๆอยู่แล้วไงเพียงแต่ว่าเขาจะไปที่ไหนนั่นเองเอ่อที่จริงนอกจากคุณจะปรับตัวทางแพลตฟอร์มแล้วเนี่ยคุณอาจจะลองปรับตัว กลับไปที่ออฟไลน์ด้วยนะถ้าเกิดว่าสินค้าบริการของคุณหรือว่า สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันสามารถไปที่ออฟไลน์ได้ด้วยก็ลองไปดูด้วยนอกจากแพลตฟอร์มออนไลน์นั่นเองเห็นไหมฮะนี่คือวิธีแก้ไขนะครับแต่ทีนี้นี่ฮะ ถ้าคุณ อยากทำออนไลน์อยู่นะครับแต่ว่าจะย้ายย้ายไปที่อื่นเนี่ยหรือว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่นะก็หนังสือสองเล่มนี้ช่วยได้เลยหนังสือสองเล่มนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้เน้นไปที่แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งผมให้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับเช่นเงินมาง่ายๆเนี่ยจะเกี่ยวกับขายของออนไลน์นะและทุกแพลตฟอร์มเลย ที่ไหนที่ขายได้ผมลงไว้หมดนะแถวๆเนี้ยนะมี ดูแล้วก็เกือบทุกอันเลยนะครับมีหมดเลยว่า คุณจะทำยังไงให้มันขายดีในแต่ละแพลตฟอร์มนะหาสินค้ายังไงก็มีนะขั้นตอนการขายเป็นไงมีครบหมดหนังสือเล่มนี้ เกือบ ห้าหมื่น เล่มแล้วครับนะฮะที่ขายออกไปนะครับส่วนเล่มนี้ก็จะเป็นแนวคนทำคอนเทนต์นะครับหรือจะขายของก็ได้แหละเพียงแต่ว่าเน้นเป็นเหมือนคนดังอะนะดังได้ง่ายเห็นไหมฮะคืออินฟลูเอนเซอร์อะไรพวกนี้ก็ให้ทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันนะครับที่สามารถสร้างความดังได้นะครับก็มี Facebook ไอ จี Twitter หรือ X เนี่ยนะ TikTok YouTube อะไรพวกนี้มีนะครับ แต่จะไม่มีพวก Lazada Shopee นะสำหรับหนังสือเล่มนี้แต่เล่มนั้นมีนะครับเพราะหนังสือเล่มนี้เน้นความดังนะครับอ่าโอเคหนังสือเล่มนี้ก็เกือบหมื่นเล่มแล้ว <laughs> เกือบหมื่นเล่มแล้วนะครับที่ขายไปนะครับก็สนใจก็แอดไลน์ฮะแอดวรัทภพนะครับมีแอดนำหน้านะครับไปสอบถามได้นะครับก็ทั้งสองเล่มก็ยังมีราคาพิเศษอยู่นะครับอ่าโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขากำลังกังวล เรื่องแพลตฟอร์มปิดนะฮะสุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับขอให้โชคดีทุกคนนะครับทำมาค้าขายหาเงินนะครับไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ เงินสะพัดนะฮะรวยๆกันทุกคนครับสวัสดีครับ